วิธีที่ง่ายนะสำหรับไอ้พวกโจทย์เหรียญเนี่ยนะสมมุติตัวแปรที่จำนวนเหรียญจะง่าย เพราะจากจำนวนเหรียญมาเป็นจำนวนเงินที่เป็นจำนวนเงินจริงๆอ่ะ เราก็แค่เอาจำนวนเหรียญคูณกับค่าของเหรียญเขา ดังนั้นเอาแบบง่ายๆเนี่ยการสมมุติตัวแปรเนี่ยเราจะสมมุติตัวแปรจากจำนวนเหรียญ จำนวนเหรียญนะเอาไว้ สมมุติตัวแปร ส่วนไอ้จำนวนเงินน่ะ จำนวนเงินเนี่ยจะเอาไว้สร้าง สมการ แล้วยังไม่ต้องสนใจด้วยนะว่าคำถามเขาจะถามหาว่าเป็นกี่เหรียญหรือกี่บาทเราจะเอาแพทเทิร์นตามนี้ก่อน ถ้างั้นถ้าสมมติตัวแปรก็อ้าวพูดถึงเหรียญบาทและเหรียญห้าบาทกูก็เขียน เหรียญบาทและเหรียญห้าบาทมีทั้งหมดห้าสิบเหรียญต้องให้เหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ยมันเป็น x ครูเปลี่ยนบ้างนะ ครูให้เหรียญห้าเป็น x บ้างนะ ให้เหรียญห้าเป็น x เหรียญ เหรียญบาท จะมีกี่เหรียญ ก็อย่างที่บอกอะทั้งหมดอยู่ห้าสิบ เหรียญห้าไปแล้ว x เหรียญบาทมันก็ต้องเอา ทั้งหมดลบด้วยเหรียญห้าทั้งหมดก็คือห้าสิบเหรียญห้าบาทก็คือ x ถ้าเหรียญบาทมีอยู่ห้าสิบลบ x เหรียญ ก็จะเป็นเงิน เหรียญบาทมีกี่เหรียญจำนวนเงินก็เท่านั้นเลยฉะนั้นถ้าเหรียญบาทมีห้าสิบลบ x เหรียญ ก็จะเป็นเงินห้าสิบลบ x บาท ถ้าเหรียญห้าบาทมี x เหรียญก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ ก็เอาค่าของเหรียญ ก็คือห้า คูณกับจำนวนเหรียญก็คือ ห้า x นี่ไงสมมติตัวแปรเสร็จแล้ว พอสมมติตัวแปรเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมา ดูตรงนี้ เหรียญห้าบาทมากกว่าเหรียญบาทคิดเป็นเงินห้าสิบแปดบาท ขั้นตอนตรงนี้คือขั้นตอนการสร้างสมการสร้างสมการจะตามลำดับนี้เลยเหรียญห้า มากกว่าเหรียญบาท เป็นเงิน ห้าสิบแปด มากกว่าคือการลบเหรียญห้าบาทมากเหรียญห้าบาทเป็นตัวตั้งโอเค แล้วก็ลบ ด้วยเหรียญบาท คิดเป็นเงิน ห้าสิบแปดบาท แต่อย่าลืมนะตรงนี้คือพูดถึง พูดถึงจำนวนเงิน เหรียญห้าคืออะไรเหรียญห้าคืออันนี้ เหรียญบาทคืออะไรเหรียญบาทคืออันนี้ แล้วอันนี้มันมาแบบบวกลบ x กับตัวเลขต้องใส่วงเล็บมันด้วย แล้วก็ลบกันเป็นห้าสิบแปด วงเล็บแบบมีไม่ดีแต่ตอนสร้างสมการอ่ะอย่างที่ครูบอกอะถ้ามันมาแบบบวกลบระหว่างตัวเลขกับตัวแปรเงี้ยใส่วงเล็บให้มันก่อนเลยแล้วยกไปคำนวณอะไรก็แล้วแต่เขา แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำวงเล็บให้หายไป ลองนึกให้ครูหน่อยเดี๋ยวบรรทัดถัดไปครูจะเขียนอะไรไอ้อันที่ต้องเขียนแน่ๆคืออันนี้แหละ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้อะไรออกมา ปกติแล้วที่เคยทำมาหน้าวงเล็บจะมีตัวเลขถูกปะแต่นี้ไม่มีตัวเลขถูกไหม ให้ไปเลยเป็น หนึ่ง และไม่ใช่หนึ่งธรรมดามันคือมันคือลบหนึ่ง แล้วก็เข้าไปคูณอย่างเงี้ย โอเคอ่ะได้แล้วออกมา ลบหนึ่ง คูณกับลบ x ได้อย่าลืมนะเวลาเราดูข้างหลังให้ดูข้างหลังก็ด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าเวลามันมีลบอยู่ข้างหน้าวงเล็บเนี่ยระวังเครื่องหมายตรงนี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้ นะ เขาจะมองเป็นลบอยู่หน้าวงเล็บก็คือดูลบอย่างเดียวเลย ลบเข้าไปคูณกับห้าสิบก็กลายเป็นลบห้าสิบลบเข้าไปคูณกับลบ x ก็กลายเป็นบวก x ถ้าข้างหน้าวงเล็บเป็นลบนะ ไม่มีตัวเลขอะไรก็มองลบนะเข้าไปคูณทั้งคู่ แล้วก็เหมือนเดิมเวลามองจำนวน ห้า x ก็คือ ห้า x ข้างหน้าไม่มีอะไรก็มองแค่นี้แต่ห้าสิบเนี่ยเป็นลบ แล้ว x เขาเป็นบวกแล้วเวลาเรามองมีสองตัวรวมกันได้ก็คือ ห้า x บวก x ก็มองนี้เลย ห้า x แล้วก็บวก x ก็กลายเป็น หก x แล้วก็ลบห้าสิบก็อยู่ ฝั่งท้ายเขา ห้าสิบแปด เดี๋ยวครูพูดเฉยๆแล้วก็คิดไปเลยนะ เดี๋ยวต้องย้ายห้าสิบที่เป็นลบเนี่ยลบห้าสิบย้ายไปบวกห้าสิบฝั่งนู้นไอ้เจ้านี้ ย้ายไปฝั่งนู้นย้ายแบบไปบวก อ่ะถ้าย้ายไปบวกอันนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปด แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายหกไปหาร ตรงนี้ก็จะเหลือ x ตัวเดียว ถ้าเอาหกไปหารก็หกหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้าสิบเหลือสี่สิบแปดหก แปดสี่แปด แล้วเราก็มาสรุปคำตอบ ถ้าจะสรุปคำตอบเราก็ต้องดูก่อนเขาถามหาอะไรเอ่ย ถามหาจำนวนเหรียญ เราก็ต้องเอาเลขสิบแปดไปใส่ตรงจำนวนเหรียญ แล้วก็ส่งคำตอบกันอ๋อก็คือมีเหรียญบาท ห้าสิบลบ x ก็คือห้าสิบ ลบสิบแปดก็คือ สามสิบสองเหรียญ แล้วก็เหรียญห้ามี x เหรียญเลยเหรียญห้า x ตรงๆก็คือสิบแปดเหรียญ ตอบ เขียนในตรงสมมุติตัวแปรไว้เพื่อที่ว่าหลังจากที่เราแก้สมการได้แล้วเราจะเอาตัว x ที่ว่าเนี่ยไปใส่ที่ตำแหน่งไหนก็ดูที่คำถามหาจำนวนเหรียญก็จำนวนเหรียญอยู่แถวๆนี้ก็เอาสิบแปดไปใส่ตรงนี้ อืม